หวัดดีจ้าพี่น้อง เห็ดออกแล้วเนาะ ยายก็บ่ได้ไปเด้อพี่น้อง ธุระบ่ทันแล้วแหม สอบเขตบ่ทันแล้วพี่น้อง ยายก็เอาเฟียงมา <coughs> ปูพรมไว้ อันนั้นผักบุ้ง เอาเฟียงมาปูไว้บ่ให้หญ้าขึ้นหลาย มันสิแม่นบ่ กินกาแฟพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 28 ติ มิถุนา ยายโละอันหมากอื้อออก ฟักทองออก เอาเฟียงมาปู เพราะว่าบางทียายถ้าเสร็จธุระแล้วบ่ได้เฮ็ด ก็สิฟ้าวไปด่วน หาเก็บเห็ดไปจั่งซั้นล่ะ เว้าเพื่อสิได้ไปบ่พี่น้อง อันนี้มันญี่ปุ่น ยายเอามาเหน็บๆเอาไว้ มันญี่ปุ่น อันนี้ต้นบักเฟียง บักเฟียงหวานเพิ่นน่ะพี่น้อง บักเฟียง มะเฟียงหวาน อันนี้อันเพิ่นขึ้นไปบุ หั่น ผักหวานแหม เม็ดผักหวานพี่น้อง เอาไว้นี่ละ แล้วแต่เพิ่นสิออก <laughs> เห็นบ่ บักอื้องามงามเด้ มันเป็นเครือ เพื่อยายบ่อยู่ ถ้าไปนี่บ่มีเวลาทำความสะอาด ถ้าปล่อยเอาไว้ยายสิบ่ให้มีผู้ใดเบิ่งดอกพี่น้อง ยายสิปิดล้อมรั้ว มื้อนี้สิล้อมรั้วพี่น้อง เพราะว่าซื้อตาข่ายมาแล้ว อันไหนที่เป็นเครือนี่ยายบ่เอาไว้พี่น้อง เพราะว่าเอาไว้ก็บ่ได้กินนะ มันสิหกเฮือนหกซานหกสวน เห็นบ่ ยายเฮ็ดโครง เฮ็ดโครงไว้ อันนี้แม่นโรงเรือนเพาะชำเด้อพี่น้อง โรงเรือนเพาะพันธุ์กล้าต้นไม้ อันนี้ที่ยายซื้อสั่งมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ตอนนี้ตอนแรกยายมักบักองุ่น บักองุ่นเพิ่นเฮ็ดยากแมงหลายพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แน่ เพราะว่ายายสิลงอัน ฝั่งทางพู้นเห็นบ่ ฝั่งทางพู้น ถ้าได้กลับมาอีก ไปเก็บเห็ดมา ยายสิลงอันฝรั่งจัก 50 ต้น ฝรั่งไส้แดง ฝันไว้นะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ทันได้ลงเด้ อันนี้บ่ทันได้ลงหลุม มื้อวานนี้แฉะหลาย มื้อนี้ล่ะสิลง ซื้อมาแต่โดนแล้ว อันนี้ต้นเยรี่ อันนี้มื้อนี้ก็สิเอาลง ต้นเยรี่ อันเป็นวุ้นแหมพี่น้อง เนี่ย ผักบุ้ง บักฮุ่ง ฮอลแลนด์ นี่ เห็นบ่ อโยธยา จักอโยธยาหยัง สามหรือสองหรือหนึ่งได้ก็บ่รู้ แต่เป็นหน่วยแล้วล่ะ ใกล้ได้นั่นเห็นบ่ สิได้ห่อแล้ว ไส้แดงเนื้อแดง โอ้ นั่นนี่ผู้มาแล้ว <laughs> ผู้มาฝังเสารอฮั้ว รอฮั้ว ถ่ายต่อพี่น้อง คุยกับเพิ่นอยู่ มันสิยังให้ยายบ่ ถ้าเบิ่งนี่ ยายเอาเฟียงมาคลุมไว้ เพื่อว่าเฮาบ่อยู่ บ่ให้หน้าดินมันแห้งนะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นดอก แตกออกดีๆ เด้พี่น้อง อันนี้เป็นบักเขียบ อันทุเรียนหรือบักเขียบอีหยังพี่น้อง ลูกละโล บักเขียบหนังแหม เนี่ย ของยายมีอยู่สามต้น อันนี้แม่นอะโวคาโด อะโวคาโดนี่ มันสิยังให้ยายบ่ อะโวคาโด มีอยู่สามต้น อันนั้นหมากเหมา หมากเหมาหลวงภูพานพะนะ เป็นตอน เห็นบ่ บักอื้ออยู่นี่ ยายเอาออก ผักทอง เพราะว่าถ้าเฮาบ่อยู่แล้วมันสิเป็นเครือ มีแต่พวก บ่มีผู้ใดมาดูแลให้นะ ยายบ่ให้ผู้ใดมาดูแล ป๊าด ผักอีเลิศ ชะพลู ใบพลู ใบชะพลูนี่แหม พวก ป๊าด งามแหมพี่น้องเบิ่ง ยายดูแล เอาหมากสีดา ยายเอาบ่ถึง อยู่เทิงๆ เป็นหมากก็มี ยายสิตัดยอดอัน ขนุนสุริยา เพิ่นบอกว่าให้ตัดยอดลงเลย ให้มันเป็นต้นเตี้ย ยายสิเฮ็ดอยู่ ยายสะออนนี่ เด้อ ไปขั่วใส่กบเบิ่ง มีสองกอ มันสิเอาออกขยาย เอาออกขยายอยู่พี่น้อง เนาะ มาแล้วก็บ่อยากไป มาแล้วก็ไม่อยากไป เห็นบ่ อยู่ในกระถางบ่ทันปลูกนี่ แม่นเบิด อันนี้บักม่วงน้อยบ้านเฮา บักม่วงน้อย อันนี้แม่นบักนาวอิสราเอล มีอยู่สามกระถางติ สามหรือสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ห้าต้น นี่ บัก นาวตอนกิ่ง อันนี้สิแม่นเพิ่นเป็นโรคหรือเป็นหยังบุ นี่ แม่นน้ำ ควนอันนี่ เพิ่นเป็นโรคเนาะหน้าฝน บักส้มโอสีแดงเวียดนาม อันนั้นต้นอือทื่อเห็นนะ ยายเปียงเพิ่นมาปลูกมาขอเพิ่นมาปลูก อันนี้แม่นต้นนั่นเกาลัด ยายสิเอาอัน แหนงอยู่ฝรั่งเศสแขนงที่เพิ่นเป็นลูกแล้วยายสิตัดมาเสียบ อันนี้ก็แม่นส้มโอแดง อันนี้ก็แม่น เกาลัด ซื้อต้นมา สามต้น อันนี้แม่น ส้มโอเอ้ยส้มสายน้ำผึ้งมีอยู่สองต้น อันนี้ก็บักม่วงน้อย อันนั้นก็บักม่วงน้อย อันนั้นชมพู่ อันนี้ก็ อันฮ้องก็เอาลงอันกระถาง ส้มโอทับทิมมีอยู่สองต้น ข้างล่างนี่ยายสิเพาะเห็ดอันอิหยังก็ เห็ดตับเต่า ลองเบิ่งทดลอง หน้าฝนเพิ่นสิเป็นโรคเนาะพี่น้องขาวๆ เป็นล่าน้ำขาวๆ ส้มโอทับทิมเห็นบ่ อันนี้ยายเพาะ ต้นลิ้นจี่ไว้ นี่ เพาะต้นลิ้นจี่เอาไว้ ถ้าเสียบยอดเสียบต่อนี่ เบิ่งถ้าเสียบยอดเสียบต่อ ต้นพันธุ์ดีเอามาเสียบยอดเสียบต่อ อันนี้ส้มโอทับทิมเสียบต่อเด้พี่น้อง เอาตอนไปซื้ออันเขาตอนกิ่งมาปลูกดีกว่าซัวเสียบตัวซัวสิได้กิน อันนี้ดอกนี่ยังก็ ดอกอิหยังบุพิกุลทองนี่ดอกทองอิหยังนี่ล่ะ ดอกเพิ่นหอมๆเด้อันนี้องุ่น อันนี้ก็มะลิ เห็นบ่ระหว่างปลูกลงดินกับปลูกในกระถาง ปลูกในกระถางงามกว่าน้อยหน่า หน่วยอันหนังน่ะลูกใหญ่ๆน่ะพี่น้องเบิ่ง ปลูกไว้ในกระถาง ยายสิเอาลงดินเบิดอยู่ในกระถาง เพราะว่ามันบ่มีผู้ดู บ่ให้ผู้ใดมาดูแลดอกพี่น้อง อันนี้ต้นหมากเมา หมากเมามีหลายต้นอยู่ ยายทดลองเบิ่งว่าในกระถางกับลงดินอันไหนดีกว่ากัน อันไหนงามเร็วกว่ากัน อันนี้ก็แม่นลำไยคริสตัล อันนี้ก็ต้นลำไยต้น ดอกมะดีดอกใหญ่ๆ อันนั้นก็แม่นมะนาว เบิ่งเพิ่นเป็นเชื้อราเด้อ หน้าฝน เอายากอยู่เด้อ ปล่อยมัน มะนาวไร้เม็ด มะนาวทูนเกล้าไร้เม็ด บักนาวที่เขาขายเทิงอ่ะ ยายสิเอาไว้ถ้าตอนกิ่งเพิ่นเนี่ย อันไหนที่ว่าสำคัญยายสิตอน อันนี้ก็อะโวคาโด อะโวคาโด อันนี้โรงเรือน หลานจ้างหลานเฮ็ดให้ โรงเรือนเพาะชำ อันนี้สโหน มันมานำดินแหมพี่น้อง เนี่ย สโหนยายเอาไว้ มันมานำดิน ป่าสโหนเด้ มานำดิน อันนี้ก็ต้นทับทิมปลูกเอาไว้ อันนั้นก็บักหุ่ง มื้อวานยายทำความสะอาดนี่พี่น้อง ตะบอง เพิ่นเป็นดอกดีๆ เลยนี่ ตะบอง ยายทำความสะอาด บ่ทันได้เอาไปปลูก อันนี้ต้น อันนี้ก็ต้นจันทน์ นี่เด้หว่านอันที่อันสั่งเขามาแล้วบ่ทันปลูก สิปลูกมื้อนี้พี่น้อง มื้อวานเมื่อยหลาย อันนี้ต้นอัน ต้นนี้ยังหอมๆ ดอกอัน หน่วยเหลืองๆ แหมพี่น้อง จันทน์ อินจันทน์นี่แหม เนี่ย สิปลูกมื้อนี้ อันนี้บักสีดาน้อย ถ้าเสียบยอดเบิ่ง มันทันใหญ่เด้ ยายสิกลับฟ้าว ถ้าได้ไปว่าพี่น้อง จักสิได้ไปบ่ สิทันบ่เห็ด อยู่ไสล่ะลูกๆ อยู่ไสลูกๆ ฮะ ลูกๆ ข้อยไปไสเบิด <laughs> ฮะ โอ้ ตื่น ตื่น แม่มาแล้ว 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 ยายเอาบักเขือออกแล้ว โล่งโจ้งกว่าเก่า ให้มันโล่งๆ เมื่อวานตัดต้นไม้บ่ให้มันเป็นพุ่ม ให้มันโล่งๆ เห็นบ่ ปลูกในกระถาง สิเอาลงดินบ่พี่น้อง เอาไว้นี่ ชมพู่ ชมพู่พันธุ์แท้เด้ ซื้ออยู่ในช่องยูทูบ บ่ทันได้ กำลังฟ้าวจัดสวนอยู่ อันนี้ยานาง ต้นมะกอกเอาไว้นี่ ปลูกในกระถางป๊าดคือแดงดีแท้เขียว เมื่อวานบ่เห็นนี่เบิ่ง โป่งยอดดีดี ชมพู่ เมื่อวานสั้นๆคือโป่งไวแท้ อย่าฟ้าวเมียมึงเห็นหมาขวดบ่ ยามมันขวดเป็นตาย้านเนาะหมาขวดเหี่ยวแหม มันก็สิตายตัวซั่นบ่ล้อม งามพี่น้องชมพู่ เอาใส่ถุงใส่ถุงไปถุงมาเลยเอา <laughs> ถุงออกปลูกนี่ซ้ำเพิ่นสิถือกับนี่ล่ะชมพู่ทับทิมสยาม กระเจียวกระเจียว โรงเรือนเพาะชำ ตอนกิ่งตอนหยัง นี่ล่ะหลานให้เพิ่นจ้างเพิ่นเมื่อวานเพิ่นก็เปียเฟียงมาให้ เปียเฟียงมาคุ้ม อันนี้โตอิหยังก็เขียวต้นหยังก็ลืม นี่แหม อ้อมแซบ เนี่ยอ้อมแซบ อ้อมใส่กบใส่เขียดผสมประสานกับ ยอดบักอื้อบักบวบ นี่อ้อมแซบ งามเนาะอ้อมแซบ ต้นสโหน มานำดิน ยอดบักยมแหม ไปนึ่งใส่ปลา กำลังเป็นหมากน้อยๆผักอีหุ่ม ผักอีหุ่มเฟียง เสียเฟียงคุ้มอีก อันนี้บักขามเจ้าบักขามยังเอาไว้ถ้ากินใบ เอาไว้ถ้าเป็นหุ่ม เฮ็ดทรงกลมไว้ เฮ็ดทรงกลมเพิ่นไว้ถ้าต้นพอดีเป็นหุ่มเนาะเขียว เอาไว้สูงๆเป็นหุ่มมึงว่าบ่ เนี่ย บักขาม ถ้าสูงขึ้นเอาไว้ถ้าเป็นหุ่มถ้านั่งเล่น บ่ต้องเอาเลิกก็ได้ดอก มันอุดมันเหนียวแหน่จักหน่อย พวกเบิ่งเพิ่นขึ้นดูอิหยังก็ผักไทร ผักไทรน้อย ถอนถิ้มก็ได้แล้วเด้พี่น้อง อันนี้บักแตง อันนั้นพุ่น อันนี้สิเป็นดอกไม้ฝรั่งเศส ดอกไม้ <coughs> โพดแต่ดอกแหมพี่น้อง นี่ใบเพิ่นติดอยู่ ยายเฮ็ดค้างให้เพิ่น เฮ็ดซุ้มดอกไม้นั่นล่ะพี่น้อง ยามเพิ่นเป็นดอก <coughs> ดอกเพิ่นออกสีชมพูม่วง หอมเด้ คือพวงคามน่ะ แต่ว่าพวงคามเพิ่นบ่หอมเนาะ อันนี้เพิ่นหอมเป็นเครือ ที่ฝรั่งมักปลูกเอาไว้หน้าบ้าน ยายสิเฮ็ดเป็นซุ้มดอกไม้ ลงเป็นซุ้มดอกไม้ อุ้ย อันนี้ติดแล้ว ฮะ อันนี้ติดแล้ว อิหยังเกาะ เอ้า เขียว กูว่าต้น อันนี้บักฮุ่งฮอลแลนด์นี่ ฮุ่งฮอลแลนด์ อันนั้นก็บักฮุ่งฮอลแลนด์ยาย เพิ่นใหญ่แล้วยาย ยายเอามาปลูก ยายเอามาหว่าน สามต้น สี่ต้น ยายบ่เอาออก เพราะว่ายายย้านมันตายเลยบ่เอาออก ฮอลแลนด์ อันนี้บักแตงเด้พี่น้อง อันนั้นการลิ้นจี่ที่เพาะชำ ถ้าเอาลิ้นจี่ซุมนี้ไปเสียบยอดลิ้นจี่ที่ยายเพาะไว้นี่ พันธุ์ดี ลิ้นจี่นี่ พันธุ์ดี เบิ่งเพิ่น บักม่วงอิหยังเกาะ บักม่วง โอ้ย ลืม บักม่วงเบา บักม่วงเบานี่ โป่งยอดดีดี บักม่วงเบา อันนี้ก็ชมพู่ กระเจี๊ยบ กระเพชรน้ำผึ้ง โอ้ย ย้านตาย หมาเพิ่นก็ โอ้ย ล้อมหมาเด้อพี่น้อง หมามาขี้มาขวดเยี่ยวเนาะ ย้านมันตายแหม ชมพู่ ยักษ์ไต้หวันนี่ ยักษ์ไต้หวัน อันนี้ก็แม่น ยุงก็หลายยามเช้าพี่น้อง นายตื่นสาย อันนี้ก็ลิ้นจี่อีก มีอยู่สองต้นพี่น้อง อันนี้ 700 ต้นนั้น 2,500 เด้ แต่เพิ่นลดให้เหลืออยู่ 2,000 สองต้นเนี่ย 2,000 2,300 เด้ เนี่ย มันกำลังปลูก เพาะเสียบต่อเอา อันนี้บักน้อยหน่าเบิ่ง เฮาเอาลงกระถางกับปลูกไว้ ลงกระถางผัดงามกว่า ซื้อมาพร้อมกันนะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้สิแม่น เอ้า ผู้ใดมาปลูกมัน กระเจี๊ยบสี่สายพันธุ์ กระเจี๊ยบ อันนี้ก็ชมพู่พี่น้อง แตกยอดแล้ว ชมพู่ นี่กระเจี๊ยบสี่สายพันธุ์ สี่ห้ากอ ยายสิพาไปเบิ่งอันสโหน สโหนเกษตรยักษ์ใหญ่ ยายสั่งซื้อเม็ดมาปลูก อันนี้ก็มัน เฮ้ มันสิยังบ่ เออ ป่งยอดแล้วพี่น้อง ทุเรียนเสียบต่อ ป่งยอดแล้ว นี่ สโหนเกษตรยักษ์ใหญ่ สโหนพันธุ์ใหญ่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ ยายเอามาปลูก นี่สวนหลังบ้าน มีบักสีดา มีบัก นี่บักแตงคือกันพี่น้อง เป็นหมากแล้วก็มี ทางพู้นบ่มีหยัง กลับมาใหม่จั่งค่อยมาลงบักสีดา พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง ล้อมรั้ว